สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เอรีพามา จะมาขุดต้นดอกเข็มนะคะ นี่ต้นเข็มพันใหญ่ดอกใหญ่ดอกสีแดง ฝนมาลงแล้วที่แบบกิ่งมันล้มมานะคะ มันก็เลยขึ้น เดี๋ยวเราจะขุดไปชำ ไว้นะคะ เดี๋ยว จะได้ไปหาที่ปลูกที่เหมาะสม เพราะตรงนี้มันเป็นรากไผ่มันไม่ค่อยออกดอกเลยเนี่ย มันขึ้นอยู่มันขึ้นพันกับต้นไผ่เนาะ แหวกก่อน ขุดให้ดินติดไปด้วย เราไม่รู้ว่ากิ่งมันไปยังไง ไม่รู้ไปทางไหนยังไง อันนี้คือรากของเขาคือน่าจะกิ่งเนาะกิ่งก็โน้มมา เดี๋ยวเราต้องไปเปาะ ดินช่วยชีวิตเขาก่อน แล้วก็เอาไปใส่ เดี๋ยวเรา ใส่นี่ไว้ก่อน อันนี้ต้นไม่ค่อยเยื่อนเท่าไหร่เลยได้อะไรเนี่ย
อืม ถ้าตอมีรากก็น่าจะโอเคนะ เออ
เอาแค่สองกอ จะเป็นดินหมักนะคะ จะมีถ่านป่นมี ใบไม้แล้วก็จะมีแกลบเก่านะคะ เราหมักไว้นานแล้ว นะคะ แล้วก็เอามาผสมกับ เขาเรียกขุยมะพร้าว นะคะ เง่านี้เป็นเง่าเก่าเนาะ อันนี้ เง่าใหญ่มาก เดี๋ยวเราน่าจะเอากระถาง ถัง มันแตกแล้วแหละก้นก็แตกอันนี้อาจจะใช้อันนี้แหละ จะใส่ ดินเลนไปด้วยดีกว่า เพราะว่าเขาจะได้เย็นนะคะ เขาจะได้ไม่ช็อกด้วย อันนี้ มะพร้าวหยาบ มะพร้าวสับอย่างหยาบมาก เพราะว่าอันนี้ของที่บ้านเอง ก้นเอาไว้ก้น นี่เลย ไว้ล้อมก้นนะคะ ขี้เลน น้ำคำ เขาจะได้เย็นๆนะ ใส่ไปเลยดีกว่า ใส่เลนมันจะได้เย็นเย็นที่รากเขาด้วยนะคะ เพราะว่าเขาเพิ่งมาเขา จะได้ดูดน้ำชุ่มฉ่ำไว้ก่อน ก็หนักพอสมควรเพราะเป็นกระถางใหญ่นะคะ กระถางต่อไปนะ ต้นต่อไป เดี๋ยวเรารดน้ำ เขาสักหน่อย ตั้งไว้ในที่ โคนต้นไม้ก่อนนะคะแดดรำไร รดน้ำแล้วเรียบร้อยนะคะโอเค ค่ะ ก็ลาไปก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะ